กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง AH มายคราฟ เรือรบนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนทำเห็นไหมฮะ อันที่ตั้งอยู่ด้านหน้าคือที่วางหมวกนะฮะ เอาไว้วางหัว creeper หัวซอมบี้อะไรก็ได้นะ หรือว่าเอาเป็นแบบที่ตั้งโชว์หมวกแบบหมวกเพชรหมวกอะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะ มา เดี๋ยวผมสอนทำกันเลย ลำดับแรก ปรับมุมมองก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะ เอาไว้ตั้งโชว์เล่นๆนะฮะ แค่นั้นแหละ มา เราก็มาเอาอุปกรณ์กันก่อนนะฮะ อุปกรณ์ก็คือ piston นะฮะ บล็อก redstone หรืออะไรก็ได้ที่มันจ่ายไฟนะฮะ แล้วก็หมวกหรือหัวก็ได้นะฮะ แล้วก็เอาหุ่นมา ขาดไม่ได้คือหุ่นนะฮะ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณนะฮะ เอาไว้ตกแต่ง นะฮะ โอเค มา ลำดับแรกนะฮะ เจาะลงไปก่อนนะฮะ 1 บล็อก เมื่อเจาะลงไปก็วาง slab นะฮะ slab อะไรก็ได้นะฮะ เมื่อวาง slab แล้วก็วางหุ่นฮะ วางหุ่นลงไปเสร็จปุ๊บ กด shift ก่อนนะ กด shift แล้วก็เอานิ้วชี้ไปที่หุ่นนะฮะ แล้วก็ มันจะขึ้นอังกฤษใช่ไหมก็กดปุ๊บ ให้มันยืนตรงนะฮะ ให้มันเปลี่ยนท่าเป็นยืนตรง แล้วก็เอาหมวกอะไปคลิกที่ เอานิ้วอะเลื่อนไปที่มันนะฮะ มันจะขึ้นอังกฤษใช่ไหมฮะ ก็เอาหมวกคลิกไปนะ คลิกที่อังกฤษนะฮะ ถือหมวกแล้วก็เอาคลิกอังกฤษนะฮะ มันก็จะวาง มันก็จะใส่หัวใช่ไหมฮะ ก็จะใส่เข้าไป จากนั้นก็ต่อบล็อกอะไรก็ได้ฮะ ขึ้นมา4บล็อก 1 2 3 4 นะฮะ จากนั้นวาง piston ฮะ ข้างบน จากนั้นก็วางบล็อกอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณนะฮะ คือวางบล็อก วางแบบเหมือนที่ตั้งฮะ ข้างล่างนะฮะ วางลงไปนะฮะ แล้วก็วางแบบที่จ่ายไฟอะไรก็ได้นะฮะ หรือบล็อกอะไรก็ได้แล้วแต่ที่มันจ่ายไฟนะฮะ ข้างๆ piston นะฮะ ให้มันดันลงไป1บล็อกนะฮะ ถ้าคุณแบบว่าจะแบบไม่ได้มีกระจกอะไรก็ วาง piston แล้วก็วางบล็อก อันนี้ไปได้เลยนะฮะ มันก็จะดันลงมาแบบนี้ แต่ผมจะเป็นกระจกนะฮะ ข้างบน ได้แล้วครับผม เห็นไหมฮะ เรียบร้อย เราก็ได้แล้วนะฮะ ที่ตั้งโชว์นะฮะ หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแต่เราไม่อยากรื้อก็ทุบกระจกออกฮะ แล้วก็ต่อมาเหมือนเดิมฮะ 4 บล็อก ทุบกระจกนะฮะ แล้วก็เอาอะไรมาก็ได้ คราวนี้ผมเอาหัว creeper นะฮะ อันนี้แนะนำอย่าเอาหัวมังกรฮะ มันใหญ่เกินไป แล้วก็เหมือนเดิมฮะ คลิกไปที่มัน ปึ๊บ ได้แล้วครับผม ใส่หัว creeper ไปแล้วใช่ไหมก็ทำเหมือนเดิมฮะ วางบล็อก piston แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ตามด้วยบล็อกนะฮะ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็ได้ที่จ่ายไฟนะฮะ ก็ใส่เข้าไป ให้มันดันลงมานะฮะ เห็นไหมฮะ หัว creeper อยู่ในบล็อกกระจกแล้วนะฮะ เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะ นี่ก็ได้แล้วครับผม น้องน่ารักฮะ ก็เป็นหัวอะไรก็ได้ คราวนี้เอาอะไรดี เอาหัวอะไรดี เอาหัวนี้กัน หัวสตีฟนะฮะ เอาหัวสตีฟ ก็ทำเหมือนเดิมฮะ คราวนี้ทำแบบเร็วๆหน่อย นะฮะ มา ปึ๊บ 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 นี่ผมจะลองให้มันเปลี่ยนท่าไปทางอื่นดู เอ้า ผมจะลองเปลี่ยนท่าให้มันไปตรงอื่นดูฮะ เดี๋ยวใส่หมวกก่อน โอเค เอาหันหัวไปทางอื่นหน่อย มันหันไปก็จริงฮะ แต่ดูแขนสิครับ อันนี้แขนด้านขวามันพอได้อยู่แต่แขนด้านซ้ายมันไม่ได้ละ แนะนำมายืนตรงแขนชิดนะฮะ ดีที่สุด โอเค แต่เหมือนเดิม สเต็ปเดิม ลืมวางบล็อกโทษครับ โอเค ใส่เข้าไป ได้แล้วหัวสตีฟ คราวนี้อยากตกแต่งอะไรข้างๆก็เชิญครับ คราวนี้ ปึ๊บ นี่ เอาอะไรใส่เข้าไปดี ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเป็นแนะนำดีกว่า นี่ฮะ แท็บดอ นี่ ได้แล้วที่ปิดนะฮะ เอาหันไปด้านนู้นดีกว่า เหมือนว่านี่เปิดปิดนะฮะ ข้างๆอะไรดี ข้างๆเป็นแบบนี้กันนะฮะ ก็อยากตกแต่งแล้วก็เชิญนะฮะ ตรงนี้ ได้แล้วที่ตั้ง <laughs> นะ นี่แหละค้างไว้เนี่ยแหละ เอ๊ะ ถ้าเป็นไอเทมผมไม่แน่ใจมันได้หรือเปล่านะฮะ ก็ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเจอวิธีนี้กันหรือยัง ผมก็ไม่ได้ดูนานละนะฮะ ก็เอาไว้แบบว่า ตั้งโชว์เล่นๆแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ทำไมอุปกรณ์มันเยอะกว่าครั้งที่เตรียมเนี่ย นะ ส่วน map เดี๋ยวอันนี้คือเป็น map ผมว่าจะทำอันนี้ map วิ่งแข่งกันนะฮะ เดี๋ยวส่วน map กระโดดก็ไม่ต้องห่วง ทำแน่นอน แป๊บหนึ่งเคลียร์ของก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ ปึ๊บ โอเคครับ เคลียร์ไปทั้งหมด 363 ชิ้น ไอ้ 963 ชิ้นก็เยอะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม